Rainbow Friends chapter ที่ 3 มาแล้วนะฮะ แต่ว่าเป็น fan-made นะครับ ไม่เหมือนการเทสแบนๆนะฮะอันนั้นมาเร็วมาก อันนี้อาจจะต้องรออีกสักปีหนึ่งมั้ง chapter ที่ 3 fan-made นะฮะ แต่ดูจากรูปแล้วน่าสนใจนะ ดูสวยดี เจ้า Blue กลายเป็นสีรุ้ง เจ้า Red กลายเป็นสีรุ้งเหมือนกัน No need to run นะฮะ ไม่ต้องวิ่ง เขาบอกว่า chapter ที่ 3 เนี่ย เกิดขึ้นในโรงเรียนนะครับ หลังจากหนีออกมาจาก Oddworld แล้ว นี่คือจุดจบนะฮะ เราต้องสู้กับ Rainbow Friends หรือไม่อย่างนั้นก็ อ้าวต้องสู้เหรอ อ๋อ ไม่ต้องวิ่งแต่สู้ใช่ไหม มาจากสวนสนุกมี chapter ที่2เวอร์ชัน2ด้วย มี Teddy Friend ด้วย เอาละเรามาเป็น Yellow นะฮะวันนี้ กลับไปที่โรงเรียน เอ๊ะ Rainbow Friends อ๋อ ใช่ รถบัสมาจากโรงเรียนมาเที่ยว โอ้ เข้าใจได้เข้าใจได้ แล้วกลับไปที่โรงเรียน ต่อเนื่องฮะ ต่อเนื่อง แต่เป็น fan-made นะ ขับรถมารถโรงเรียน เอ๊ะ ข้างหลัง เดี๋ยวสิ ทำไมขึ้นรถโรงเรียนมาล่ะ รถโรงเรียนคว่ำไปแล้วนะ แล้วเจ้า Blue ยืนเป็นอันนี้เลย <laughs> นี่คือโรงเรียนเหรอ จ้างช่างตัดหญ้ามาบ้างก็ได้นะ ฉันขอโทษนะ แต่ว่าจะปล่อยพวกนายไปไม่ได้ พวกนายรู้มากเกินไปแล้ว Red มาแบบตัวจริงเลยฮะ เห็นเมื่อกี้ไหมเนี่ย เขาตามเรามาที่โรงเรียนด้วย เราต้องจับเขาอ่ะฮะ คุณภารโรง เอาตะข่ายวางไว้ อยู่ที่ไหนสักที่หนึ่งในโรงเรียน เอาเพื่อนเดี๋ยวนะ เพื่อน <laughs> เกมยังไม่เริ่มเลย เราต้องจับเขา โอเคครับ ไปหาตะข่าย มาจับ โอ้โห สวัสดี สวัสดี Blue ยืนเป็นเพื่อนกัน <laughs> ก็ว่าอยู่ทำไม เพื่อนวูบ cutscene ยังไม่จบเพื่อนวูบเจ้า Blue นายไปเปื้อนอะไรมาเนี่ยทำไมเป็นอย่างนี้ เออไม่มีรังให้แอบด้วย อ่ะขาดอีก6อัน ยังจะตามมาอีก มานี่มา มาเล่นด้วยกันมา ปล่อยให้เพื่อนเก็บไป มานี่ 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 เพื่อนจะออกมาทำไมเนี่ย เรียบร้อย เหลือกี่คน หน้าตาเป็นยังไงตะข่ายนี่ห้องอะไรเนี่ย ห้องแสดงเวที ละครเวที เฮ้ยเขาทำ map โอเคนะ กว้างดี มีมิติ มีของตกแต่งไม่ใช่ map โล่งๆ นู่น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 มีให้ดูด้วย โอเค อีกหนึ่งอัน อยู่ไหน อยู่ตรงนู้น ไปเองก็ได้ โอ้ ไฟติดเอง อันสุดท้าย เรียบร้อยเพื่อน <laughs> warp ได้ด้วย รีบจับเขากันเร็ว จับ Rainbow ด้วยตะข่าย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว Rainbow ใจเย็น Rainbow เดี๋ยวก่อน <laughs> เจ้า Blue เดี๋ยวก่อน มาจากไหน โอ้ เวอร์ชันไหนเนี่ย มี warp มีปล่อยพลัง <laughs> นี่จับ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 เร็วจับเร็วจับจับเออจับช่วยกันจับ นิดเดียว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  <laughs> เฮ้ยจะปล่อยพลังแล้ว เตรียมตัวหลบ มันมีจังหวะให้จับ โอ้ยจะหลบยังไงเนี่ย หลบหลัง Blue นี่แหละ จับเลยจับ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 อีกนิดเดียวนิดเดียว ช่วยกันจับเขา warp อีกแล้วโอ้ยสายฟ้าสายฟ้า ระวัง นี่มันอะไรเนี่ยดราก้อนบอลเหรอฮะหรือว่านารูโตะ หรือว่าอะไร <laughs> เจ้า Blue นายไปไกลมากแล้ว มาอยู่ในนี้ซะดีๆหมดหรือยัง หมดแล้วหมดแล้วระเบิด Blue ระเบิดเลยอะเราจับเขาได้แล้วยังเหลือ Red ยังเหลือ Red นายคิดว่าจะจัดการฉันได้เหรอ <laughs> ดูสิเอาสีส้ม Orange มาจะสู้ยังไง เดี๋ยวนะ Rainbow หายไปไหนเอ้าแล้ว Red หายไปไหนเนี่ยไม่ได้ผลแฮะเราจับเขาไม่ได้หนีดีกว่าแต่ว่าจะออกไปไม่ได้ถ้าเกิดไม่มีกระเป๋า แล้วมาทำไมในที่โรงเรียนทำไมไม่กลับบ้านหากระเป๋ากลับบ้านอีก โอเคนี่กระเป๋านี่กระเป๋า ต้องเก็บให้เพื่อนด้วยเหรอ กระเป๋ากระเป๋ากระเป๋า Orange นายอยู่ไหน กระเป๋ามา4 อัน5 อัน เพื่อนเก็บบ้างไหมเนี่ยเฮ้ยช่วยกันเก็บหน่อยสิ อีก8 อันอีก8 อัน อยู่ไหนอยู่ไหนอยู่ไหน ไหนอะ Orange มายังไงอยากเห็นโอ้ Blue ไปแล้วไม่ใช่เหรอ ทำไมยังกลับมาได้เพื่อนระวังเพื่อนระวัง Blue มานี่ Blue มานี่ มานี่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  อย่าไปยุ่งกับเพื่อนเราโอ้ยมาแบบนี้หลอนมากเป็น Rainbow ของแท้แล้ว แล้วคนอื่นอยู่ไหนเนี่ยกระเป๋าอยู่นู้นโอ้ยโอ้ <laughs> กลายเป็นสีรุ้งกันหมดเลย skin เดียวกันหมดเลย โอเค อีก2 ใบตรงนี้เพื่อนเก็บไปแล้ว1ตรงนี้อีก1เอ้ยไม่ใช่ห้องนู้น โอ้ย Blue ทะลุมาเพื่อนระวัง ห้องนี้ห้องนี้ห้องนี้ใช่ไหม ห้องสมุดห้องสมุด โอเค อันสุดท้าย เหลือกี่คนเนี่ย อ้าวจะสู้เหรอเราต้องสู้กับเขาเราต้องมีอาวุธอาวุธอะไรอีกล่ะ เราต้องเก็บดินสอเพื่อสู้กับ <laughs> ดินสอสู้กับ Red จับพวกมันไม่ได้เหรอได้เลยอย่างนั้นฉันสู้เองมาแค่ Blue กับ Orange นะฮะ ที่มากับเรา เฮ้ยทำงานกันบ้างสิไม่ทำงานกันเลยเก็บดินสอโอ้โห <laughs> สู้ได้อยู่ ถ้าดินสอเป็นแบบนี้สู้ได้อยู่ ไม่น่าจะมีปัญหา นี่4 อันสวัสดีเพื่อนคนเดิมเลย นายทำงานนี่ดีมาก นายร่วมมือกับเราได้ดีมาก เราเป็น buddy กันนะ อีก5 อันเพื่อนอีก5 อัน ข้างนอกใครเนี่ย เจ้า Orange ตรงกลางตรงนี้ มีไหมมีไหม เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวแอบโอ้แอบในตู้ได้ด้วย แอบในตู้ได้ด้วย เฮ้ยเดินเข้ามาจริงด้วย เหมือนรู้เหมือนรู้ โอ้ Red ก็มา ทุกคนกลายเป็นแบบนี้หมดเลย อยู่ห้องนี้อันหนึ่งห้องนู้นอันหนึ่งครับ โอ้ย Orange ตัวก็ใหญ่โอ้โหหน้าห้องใครเฝ้าห้อง <laughs> เดี๋ยว เก็บแล้วเรียบร้อยโอ้โห กลายเป็น Rainbow Friends กันหมดเลยนี่ต้องสู้อีกใช่ไหมเนี่ย มาสู้ก็สู้ สู้กับเลด มีพลังอะไรอีก <laughs> อย่างกับนารูโตะโอ้โห จะสู้ยังไงเนี่ย หายตัวได้ขี้โกงเกิน ไปฝึกมาจากไหนฮะ นายเป็นนักวิทยาศาสตร์ไม่ใช่เหรอ เป็นนักวิทยาศาสตร์ไปเอาพลังมาจากไหนไปเอาพลังมาจากไหนฮะมันเป็นตัวละครนักวิทยาศาสตร์เกี่ยวกับการทดลอง อยู่ๆมีพลังซะงั้น ความสมจริงอยู่ไหนปล่อยพลังอีกแล้ว ยืนข้างหลังนี่แหละนี่แน่แล้วตอนปล่อยพลังสู้ไม่ได้ด้วยนะทำอะไรไม่ได้ นี่เฮ้ยหมุนเร็วหมุนเร็วหมุนเร็ว ไปไหนไปไหนไปไหน ไปไหน เร็วเพื่อนเร็วนิดเดียวนิดเดียว ช่วยกันเร็วช่วยกันเร็วนิดเดียว เรียบร้อยเป็นไง ระเบิดไป <laughs> Rainbow Friends ทะลุโลก ได้โปรดหยุดเถิด ฉันขอโทษฉันไม่อยากเป็นปีศาจแล้วอ๋อมีให้เลือก จะไว้ชีวิตหรือว่าจัดการเลยเพื่อนเลือกจัดการเลย2คน <laughs> ผมเลือกอันนี้ก็ไม่มีผลนะมันมีแค่3คนเอายังไงกันแน่เอายังไงกันแน่ จะไว้ชีวิตหรือยังไงไว้ชีวิตไหม ไว้ชีวิตไหมเลือกจัดการครับ ฉันรู้สึกเสียใจนะเรื่องเลสเนี่ย ขอโทษนะเลส ไม่มี cutscene ใช่ไหมเอ้ยอะไรเมื่อกี้ อยู่ๆ Blue นะฮะ Blue Orange Red มีพลังขึ้นมา ต่อสู้ เหมือนไปฝึกที่ดาวเซย่ามานะฮะ รวมกันนารูโตะผสมกันหลายๆเรื่อง กลายเป็น Rainbow Friends เวอร์ชัน Ultimate นะครับภาคที่3อ่ะน่าจะมีแค่นี้ โอเคครับเจอกันใหม่คลิปหน้าฮะ